ค่ะ ขณะนี้นะคะน้องๆเยาวชนนะคะจาก
นี้นะครับดรสุเมธตันติเวชกุลประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกำลังเดินผ่านสายน้ำและสายลมของน้องๆเยาวชนโรงเรียนวัดยายดานะครับเพื่อเดินทางมายังฝายสาธิตทางด้านหน้า และทุกๆคนนะครับกำลังลำเลียงก้อนหินเพื่อไปวางเรียงกันนะครับณฝายสาธิตเพื่อเป็นส่วนหนึ่งนะครับและการแสดงถึงความร่วมมือร่วมใจในการสร้างฝายกับ SCG คืนชีวีให้เขา และตอนนี้นะครับ ดรสุเมธตันติเวชกุลประธานในพิธีได้วางก้อนหินลงบนฝายสาธิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามมาด้วยคุณชลณัฐ ยานารนพกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท SCG Chemicals จำกัดครับ ตามมาด้วยคุณวราวุฒิปิ่นเงินรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ตามด้วยคุณสุวิทย์รัตนมณีอธิบดีกรมป่าไม้ครับ และเหล่านักแสดงของเรานะครับคุณยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มครับ ตามมาด้วยคุณพันธนากรครับ และคุณตุ้ย kiatkamol lata ครับ
ทางนี้ด้วยค่ะคุณตุ้ย
ตุ้ยตุ้ยทางนี้หน่อย
ขอรบกวนพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เลื่อนไปด้านหลังนิดนึงนะครับเพราะเรายังมีพิธีการต่อไปนะครับ